เรา และท่านทั้งหลาย จงนำรงอยู่ ในอริยวงศ์ อริยวงศ์ วงของ พระอริยเจ้า เราจะอยู่ในวงของพระอริยเจ้า ต้อง ปฏิบัติด้วยคุณธรรมสี่อย่าง คือหนึ่ง ให้มีความสันโดษ ในจีวร ที่เราตามมีตามได้ สอง เราต้องสันโดษ ใน การบิณฑบาต อาหารและบิณฑบาตของเรา มีอย่างใด ก็มีความสันโดษ สามเสนาสนะอันใด ที่จะ เราจะได้รับ เราอยู่อาศัย ก็ให้มีความสันโดษในเสนาสนะของเรา สี่ เรา ยินดีในการที่จะละ อกุศล และยินดี ในการเจริญกุศล ในการปฏิบัติธรรม เมื่อมีความการปฏิบัติธรรม เราจะมีความรังเกียจ ต้องทำใจ ให้ เลื่อมใส เลื่อมใส ปลูกฉันทะ มีความเคารพ ในการเจริญ สมณธรรม มีการเจริญวิปัสสนา ในการที่ เราจะ กราบ สติปัฏฐานและเดินจงกรม และ นั่งสมาธิ ทำใจให้ มีความ ฉันทะ มีความพอใจ จะทำด้วยความรังเกียจ นี่ เรียกว่าอริยวงศ์ เพราะฉะนั้นเราทั้งหลาย ทุก ท่าน ทุกคน ได้พากัน ได้ประพฤติปฏิบัติมา อยู่ในวงแห่งพระอริยเจ้าเท่านั้น จึงขออนุโมทนา ต่อนนี้ไปเราจะได้ กราบสติปัฏฐานและเดินจงกรม และนั่งสมาธิต่อไปณบัดนี้